สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องเชื่อสายนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูรถไฟที่จะตัดทางรถไฟศรีอยุธยากันนะครับ มารับชมกันเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ก็จะมีขบวนรถผ่านนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นขบวนอะไร เป็นขบวนรถสินค้านะครับ ขบวนรถสินค้าบางซื่อครับ ขบวนรถสินค้าต้นทางชุมทางบางซื่อไปทาง ไปทางท่าเรือแหลมฉบังครับ ทางจุดตัดทางรถไฟศรีอยุธยาไปแล้วนะครับ ก็จะเลี้ยวเข้าสามเหลี่ยมจิตรลดาครับ ตอนนี้นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงห้านาทีครับ ก็จะมีขบวนรถผ่านเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์เก้าครับ ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีบ้านตาคีครับ กำลังมาแล้วครับ ฮะ ครับขบวนโดยอะตอม สี่ สี่ หนึ่ง หก ขออภัยครับ ไม่ใช่ขบวนสองศูนย์เก้าครับ เป็นขบวนสินค้าหอวัตถุครับ ต้นทางกรุงเทพไปทาง สถานีสุไหงโกลกครับ ผ่านไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ไม้กั้นก็ขึ้นแล้วครับ จุดตัดทางรถไฟศรีอยุธยา ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีแล้วครับ ตอนนี้เสียงสัญญาณก็ได้ดังขึ้นแล้วครับ จุดตัดทางรถไฟศรีอยุธยา ขบวนที่สามในทีนี้นะครับ ก็จะเป็น ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์เก้าครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสถานีบ้านตาคีนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็เป็นป้ายถนนศรีอยุธยานะครับ เป็นขบวนรถดีเซลรางนะครับ ขบวน สองศูนย์เก้า มาสั้นๆนะครับ สามตู้ ครับ ผ่านไปแล้วครับ หมายการขึ้นครบหมดแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ตอนนี้สัญญาณก็ได้ดังขึ้นแล้วนะครับ ที่จุดตัดทางรถไฟถนนศรีอยุธยานะครับ ขบวนที่สี่นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองสามสามต้นทางกรุงเทพไปทางสถานีสุรินทร์ครับผม ครับชมเลยครับ มาแล้วครับ ทำขบวนโดยหัวจากอันต้าหมายเลขสี่สองสองแปดเครื่องยนต์เป็นเลสติกครับ ควันดำสะใจ ควันดำมาเลยครับเนี่ย ผ่านไปแล้วครับขบวนสองสามสาม เดี๋ยวครับผ่านไปแล้วครับ ยังไม่ทราบขบวนนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ที่ในคลิปนะครับ เป็นขบวนโดยหัวจักร จี อี เค หมายเลขสี่ศูนย์สองหกครับ ครับ ครับ สวยงามครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีนะครับ น่าจะเข้าบ้านน่าจะเป็นหัวจักรเปล่านะครับ กำลังจะผ่านครับ หลังสัญญาณเตือนได้ดังขึ้นแล้วนะครับ เข้าในรางที่กำลังจะไป ทางรถไฟสายตะวันออกครับ คาดว่าน่าจะไปมักกะสันนะครับ มาแล้วครับ จี เอ สี่ห้าสี่หกครับ ผ่านไปแล้วครับ เดี๋ยวเปิดวินด้านล่างเลยครับ ครับ ขึ้นแล้วครับ ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้เสียงสัญญาณก็ได้ดังขึ้นแล้วที่จุดตัดทางรถไฟศรีอยุธยานะครับ ไม่น่า แหมไม่ใช่ครับ เป็น ของพระหูครับ จี อี เค สี่ห้าสี่หกและ จี เค สี่ห้าห้าห้าครับ ผ่านไปแล้วครับ ไม่ใช่ ขบวนรถสินค้าของวัตถุด่วนครับ แหม ยังไม่มาครับน่าคาดว่าน่าจะมาช้าครับผ่านไปแล้วครับ ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ สัญญาณได้ดังขึ้นแล้วที่จุดตัดทางรถไฟศรีอยุธยานะครับ น่าจะเป็น ขบวนรถสินค้าของวัตถุด่วนที่เก้าแปดหกจริงๆแล้วเหรอครับ ไม่น่าพลาดแล้ว <laughs> มาแล้วนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยพลจักรอันต้อมหมายเลขสี่สองหนึ่งสองครับผม จริงๆแล้วครับ ขบวนรถสินค้าของวัตถุด่วน แล้วไปแล้วครับ ผ่านจุดตัดศรีอยุธยาไปแล้วครับผม อันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่นาทีนะครับ เสียงสัญญาณเตือนก็ได้ดังขึ้นแล้วนะครับ ที่จุดตัดทางรถไฟศรีอยุธยาครับ ก็จะเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์สองครับต้นทางพิษณุโลกไปทางสถานีกรุงเทพ วันนี้ทำขบวนโดยหัวรถจักรอัลตอมหมายเลข สี่ สองสองสี่ครับ ผ่านไปแล้วครับขบวนสองศูนย์สองครับ เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองสามสี่ครับสุรินทร์กรุงเทพครับทำขบวนโดยหัวจักร จี อี เอ สี่ห้าสองห้าครับ ผ่านไปแล้วครับ สองสามสี่สุรินทร์กรุงเทพครับ ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับ ก็จะมีขบวนรถสินค้าผ่านนะครับ ไปทางสายตะวันออกครับ เป็นขบวนรถสินค้าครับ มีขับขบวนโดยหัวจักรอาร์เตอร์หมายเลขสี่หนึ่งห้าหนึ่งเครื่องยนต์เป็นเล็กทริกครับ ผ่านไปแล้วครับ ผ่านไปแล้วครับขบวนรถสินค้า ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีแล้วครับ ตอนนี้เสียงสัญญาณและไมค์กั้นก็ได้ดังขึ้นแล้วครับ ไมค์กั้นก็ได้ลงแล้วครับคาดว่าน่าจะเป็นขบวน สองศูนย์เจ็ด ครับ ต้นทางกรุงเทพ ปลายทางนครสวรรค์นะครับ วันนี้ขบวนโดยหัวจักร จี เอ สี่ห้าสี่ศูนย์ครับผม รับมาเต็มพิกัดเลยครับโอ้ย มีสะใจบ้างครับ ครับไมเคิลก็ขึ้นแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันที่ใหม่ครับขอบคุณครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันที่ใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ